สวัสดีครับวันนี้แต่เช้าเลย ทำงานวันแรกครับผม ทำงานวันแรกของปี 2567 นะครับ ออกมาติดไฟแดงก่อนเลย วันนี้อยู่ที่โคราชพรุ่งนี้อาจจะออกต่างจังหวัดนะครับ อาจจะ เพราะมีงานอยู่ต่างจังหวัด งานค้างอยู่แต่ปีที่แล้ว รอไฟแดงนะครับ การจอดรถอย่างนี้ ถ้าเราไปก่อนก็โอเค แต่ถ้า ฝั่งซ้ายเขามาเขาจะเลี้ยวยากครับถ้าเป็นรถใหญ่นะฮะดูจะจอดรถมอเตอร์ไซค์จอดนะฮะ แต่ถ้า ฝ่ายทางเราจะไปก่อนก็ นะฮะ ไปทำงานกัน ครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ฝนไม่ตกน้ำก็ยังท่วม ฝนเมืองไทย ที่ข้างในก็มีนี่จอดหน้ากลางถนน คนเรา เคยอยู่บ้านนา ใหญ่มาตั้งนาน ความ ผูกพัน มากัน อายและน้อง บัดนี้น้องสาว เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง ลืมญาติพี่น้อง ลืมพ้อง ท้องว่าเคยอยู่ ซื้อ ทุกที่เซเว่น เข้าอะไร คุยนั่นแหละ แทนที่จะรีบคิดตังค์รีบทอนรีบไหนไม่ใช่ธุรกิจของมันหรือเปล่า เข้าใจอยู่ มันก็ เวลา ซื้อข้าวแกงแป๊บหนึ่งข้าวเช้าครับข้าวเช้าแป๊บหนึ่ง อะไร ซื้อข้าวเช้า มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> ได้ข้าวแกงแล้ว โอ้ แหม เขตอุตสาหกรรม สุรนารี อากาศเย็นๆ ครับพี่น้อง ถึงแล้วที่ทำงาน